วันนี้สาขา dbt มาดูงานที่ DigiTech ASEAN Thailand ค่ะ หนูว่า AI มันจะช่วยพัฒนาค่ะ เพราะว่าอย่างเช่น ChatGPT ที่เราต้องใช้ทุกวัน ถ้าเราไม่รู้แล้วก็ใช้ AI ในการตอบได้ค่ะ AI ในปัจจุบันก็ใช้ในงานต่างๆได้ค่ะ ก็ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ค่ะ แล้วก็ได้ศึกษา AI ใหม่ๆไปด้วยค่ะ มาเรียนด้วยกันนะคะ สาขา dbt ค่ะ